โปรแกรมนี้เปี่ยมไปด้วยเครื่องมือที่สามารถช่วยให้อาจารย์และฝ่ายบุคคลสามารถบริหารจัดการคอร์สเรียน มอบหมายการบ้าน และเช็คความคืบหน้าของนักเรียน สามารถเลือกบทเรียนที่ต้องการให้นักเรียนเข้าไปเรียนได้ก่อนและหลังตามลำดับ การบริหารจัดการบทเรียนจะช่วยให้แน่ใจว่านักเรียนไม่เข้าเรียนข้ามบทไป อาจารย์หรือฝ่ายบุคคลสามารถตรวจสอบและประเมินผลการเรียนของนักเรียน โดยการเขียน feedback ทางออนไลน์ ใน ePortfolio อาจารย์สามารถใช้เวลาในการสอนทักษะด้านการเขียนของนักเรียนได้มากตามที่ต้องการ และอาจารย์จะเขียน feedback งานเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล ถ้าต้องการสื่อสารในชั้นเรียน อาจารย์ก็สามารถเขียนในหัวข้อหมายเหตุได้ เมื่ออาจารย์หรือฝ่ายบุคคลล็อกออนจะสามารถเห็นถึงความก้าวหน้าของนักเรียนทั้งชั้นเรียน หัวข้อรายงานความคืบหน้า จะแสดงให้เห็นรายละเอียดของทักษะและคะแนนในการสอบ รวมถึงเวลาในการเข้าเรียนและการทำแบบฝึกหัดของนักเรียน อาจารย์และฝ่ายบุคคลยังสามารถเห็นการทำแบบฝึกหัดของนักเรียน โดยกราฟจะแสดงถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนแต่ละคน อาจารย์และฝ่ายบุคคลสามารถใส่เกรดบุ๊กไปที่ไฟล์ Excel หรือนำไปเก็บไว้ในไฟล์ เพื่อบันทึกข้อมูลไว้ หรือปริ้นข้อมูลนี้แล้วนำไปประชุม หรือใส่ไว้ในกลุ่มข้อมูลของนักเรียน ฝ่ายบุคคลสามารถกำหนดคะแนนขั้นต่ำของนักเรียนได้ด้วยตนเอง เมื่อคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ฝ่ายบุคคลจะได้รับข้อความเตือนเพื่อวางแผนปรับปรุงพนักงานต่อไป โปรแกรม LEI มีคุณภาพและมีความยืดหยุ่นสูง ฝ่ายบุคคลและพนักงานสามารถเข้าไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา